กูไม่เปิดเลยเผื่อไว้ใช้
เดี๋ยวส่วนคนที่ยังไม่ได้รับจ็อบพิซซ่านะครับเดี๋ยวรอผู้จัดการกลับมาแป๊บนึงนะผู้จัดการอาตี๋ รอว่าที่กลับมาก่อน
โอเคครับ
มีคนเดียวเหรอครับ
อะไรนะครับ
มีผู้จัดการคนเดียวเหรอครับ
ผู้จัดการมีคนเดียวครับมีคนเดียว
เรามาแค่ส่งพิซซ่าเฉยถูกต้องนะครับใช่ปะ
อ่าใช่ครับ
ไม่ได้อะไรเยอะโอเค
ส่งพิซซ่าเฉย
แท็กซี่มันรับ quest ได้เลย กลางทางก็ได้เออไอ้เหี้ยใช่ว่ะ ไอสัตว์แต่แท็กซี่เนี่ยจะเปิดตอนไหนเนี่ย
ๆว่าที่ผู้จัดการมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
มึงว่าเขาไปส่งถึงไหนไอ้ก๊อต กูว่าโนยอดโคเคนแล้วป่ะไอ้เหี้ยคนสั่งอ่ะ กูยังไม่เปิดทั้งอย่างเลย เออกูยังไม่เปิด เขาบอกอ่านแก้เครียดอะเพื่อน
แอบส่องได้ปะวะ
หลอดยิ้มป่ะ
แอบส่องได้ปะวะ เออกูว่าแท็กซี่อ่ะดีสุด ขอแอบดูได้ปะน่าจะดูได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้อะไรแค่ดูงานเฉยๆว่ามันทำยังไงว่ามันยากปะ
แปลกๆละ ไหนวะหลังไหนวะ
กูไม่ทำแล้วดีกว่า ไอ้ก๊อตกูว่าเราไปหางานอื่นทำเถอะไป
ทิ้งไหม ทิ้งทิ้งไหม
ไปเก็บกระหล่ำไหมพี่ไปหาเก็บกระหล่ำไหม
เออไปเก็บกระหล่ำกันก่อนดีกว่าไปรอแท็กซี่ดีกว่าแล้วเรามีรถปะไอ้ตี
รถเราลงมารถพี่ตีดิไอตีไอตีไอตี
นี่ไง
นี่รถผม
ไอ้ตี ทิ้งไอ้ตีเลยละกันดิเฮีย
ดีนะผู้จัดการ
เราไปหาทุนเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีทุน
มึงไปดิแท็กซี่ดิมึงไปแท็กซี่ดิ
ไอ ไอเฮียเบสวันหาคนสอนฟาร์ม785493ไอ้ก๊อตในทวิต
เอ้ยพี่ชาย เอาได้แล้ว
ใช่เหรอไอ้เหี้ยเนาะไอ้เหี้ยคนอื่นมันไอ้นี่ฟาร์มาเหรอ
หาคนสอนฟาร์ม
เนี่ยแท็กซี่จ็อบอยู่ทางซ้าย map อะ
มึงลองไปดูดิแท็กซี่จ็อบอะ
ตรงไหนตรงโพรวมไหมพี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอเค
เออใช่ใช่แท็กซี่จอบอยู่
เหี้ยเบืองระวังชนพวก เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้พิซซ่าเนี่ยยังไงก็โดนสอยกลางทางแน่นอนกูว่าไอ้เหี้ย
และ แล้วรถมันอ่ะแค่ชนคนก็พังแล้วลุงเมื่อกี้มีคนเดินชนรถมันพังเลย
ว่าแท็กซี่อะดีสุด ให้ตีมันลำบากตอนนั้นคนเดียวแล้วกันไอ้สัตว์
เฮ้ยดูดีจัด
เออดูดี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 
เฮ้ยดูดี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 
อุ้ย
เฮ้ยมีคนสมัครด้วย
เฮียดูดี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 อันนั้นดูดีเฮียพิซซ่าโคตรกังเลยเฮีย อันนั้นดูดีจัด ลงทะเบียนรอเฮียดูดีดูดีดูดี
อีอู่เราดูดีจัดเลย
เฮียนี่ดูดีจัด
ลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วเราผู้จัดการอนุมัติแล้วผู้จัดการน่ะ
ผู้จัดการด้วยกันเดี๋ยวรอแอดมินมาไง ว่าเราลองไปทำงานวนกันก่อนปะ
ได้ครับลุง
มันต้องใช้บัตร auto ปะ
ไม่มีไม่มีลงไม่มีในร้าน
เอา
นี่บัตร auto ฟาร์ม
บัตร เราลองใช้มือก่อนไหม
เนี่ย เอาไปดูดิไปดูก่อนเลยไปดูก่อน
ลองขับก่อน
เป๊ปขับเลย
ได้ขึ้นมาน้อง
มันคืองานวนถูกต้องไหม
ใช่ครับมันต้องเริ่มจากไหนก่อนดีวะ แป๊บหนึ่งนะครับ
กะหล่ำปี
กะหล่ำอยู่อู่ไอยอยู่เหมืองไอยไม่ใช่อะไรนะเขื่อน อืมบ้านเมืองสงบสุข
แต่แท็กซี่นี่ดูดีกว่าเยอะเลยนี่
ดูดีไอ้เหี้ยดูดีกว่าอู่พิซซ่าเยอะเลย อ๋อนั่นน่ะในทวิตปะ
<laughs> อุ้ยโคตรน่ารักอะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
น่าจะลำบากสัสๆอ่ะ
โอ้โหแต่ละจุดนี่โคตรไกลเลยนะแบบ
เออ มันก็เหมือนงานวนปกติของเมืองเราเลย
เข้ามาสอบมันได้นะครับใครอยากเล่นนะครับเข้ามาสอบมันได้ เข้ามาสอบมาเล่นได้ครับเปิดแก๊งอีกทีหนึ่งคือแก๊งอาจจะสามารถตั้งได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็วันที่8จบเดี๋ยวก็จะมีการสอบแก๊งเข้ามาครับอันนี้ประชาชน
ถ้าเราไปสมัครตำรวจอะลุงไม่เอาอะฟาร์มดีกว่า
อันนี้เป็นของประชาชนครับแก๊งก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็มีสวัสดิการเพิ่มเข้ามาอีกครับใครที่มาเป็นแก๊งนู่นนี่นั่น
ขับดีๆนะแบบพังง่ายนะ
เดี๋ยวรถแดง
เชื่อมือได้เลย
ผมอะคิดว่าอาจจะแบ่งเป็น white กับ red เอ้ย white กับ black white black ผมอาจจะให้เซิร์ฟไปคุม white อย่างเงี้ยแต่ดูก่อน
ทางมันไกลมากเลยนะ
ว่ายังไงว่าคนเรามันจะถึง20คนหรือเปล่าเหอะตอนเนี้ยนะ มันจะถึง20คนหรือเปล่า พวกเราเข้ามาหมดอย่างมึงตามพวกไอ้ธงไอ้แท็กที่อะไรมาด้วยนะ
ใช่ครับลุง
ไอ้ตรงไอ้เต๋อไอ้บงไอ้บ๊อบอย่างเงี้ย ตามมาให้หมดนะ
วันนั้นนี้คุยกันอยู่ว่าจะเข้ามาครับแต่ไม่รู้ว่ามันติดเทคสองที่นู่นอยู่ไหม
อ๋อมันต้องรอกรอกด้วยวะกูก็กรอกเหมือนกันนะเนี่ยไวลิสอะ
มันกรอกหมดแล้วครับมันกรอกได้หมดแล้ว
โอเค
มีคนโดนเทคสอบ
แล้วที่หลักเราแพ้ยัง
ยังตอนก็แอบคิดว่าแพ้แล้วล่ะครับ
อืม
แต่ยังไม่จบหรอกแต่ก็น่าจะแพ้แล้วเพราะว่าคนต่างครับ
อ่า
โดนไฟแรกไปหกเคสเจ็ดเคสมั้ง
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเราก็มี20อยู่นะลุงแต่คนเข้ามา40เลย
อ่าอ่า
อุ้ยคนเยอะ
เออคนเยอะทุกที่แหละงานอะบอกให้
อ่า
กูขอใช้ auto เลยแล้วกัน มันได้กี่วันวะ auto 3 วันเหรอเชี่ย
3 วันเองนะลุง
สู้ๆครับ
เฮ้ย
ลองดูก็ได้ แล้วไอเวทมาอย่างเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลยครับวันนี้ยังไม่เห็นเลย
ไม่มาไม่ตีมา อันนี้ใช้บัตร auto กันป่ะครับหรือว่าเก็บมือกันอะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
เมื่อแบบนี้ผมว่า auto ชัวร์
auto 100ครับ
auto เหรอ auto หมดเลยเหรอ
ครับ ฟาร์มคูณ10มันได้ทีละเท่าไหร่ครับ
เออลองเนี่ยมันมีบัตรฟาร์มคูณ10เนี่ยไอ้ที่มันใช้ได้กี่วันอะ10 วันป่ะ x 10เฮ้ยมันใช้ได้กี่วันอะคูณ10อะ
น่าจะ14 วันมั้งครับ
ใช้ดีกว่า
เอาเลยครับลุง
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย auto ด้วย อ๋อมันมีเครื่องมือนี่ว่า
เครื่องมือ
เออมันเป็นเครื่องมืออ่ะเนี่ยมันเป็นกล่อง
เครื่องมือ
อะไรเนี่ยถุงมือเลเวล1 4อันอะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย จีเหล็ก ต้องใช้ด้วยอ่ะเนี่ยกูเอ้ยเหี้ยกูใช้กูได้อะไร100อันเนี่ยกับกระหล่ำ อะไรวะเนี่ย
<laughs>
งงอ่ะ ถุงมือเนี่ย
ใส่ถุงมือแล้วเก็บหรือเปล่าครับลุง
เออว่ะใส่ถุงมือเก็บแล้วได้นี่ด้วย EXP ก็ต้องใช้ด้วยนี่ว่ะ auto ไหนดู auto ดิ auto กดอะไรวะ รู้ป่ะครับมีใครรู้ไหมครับ
ไม่ ไม่รู้ลุงกดตัว G ไหมลองกดตัว G ดู
กด G ครับลุงกด G ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยววะ เอออันนี้ก็คุยได้ด้วยวะบาย แล้วมันคูณยังไงวะมันคูณยังไงวะเนี่ยกูไม่เห็นว่ามันคูณได้เลย
เร็วขึ้นหรือเปล่าครับลุง
ไม่รู้อ่ะ เออได้สี่เอ้ยกูได้สองอันน่ะไอ้เป๊ปได้เท่าไหร่
ได้สองอันครับลุง ได้ทีละสองครับ หลำได้ทีละสอง EXP ได้ทีละหนึ่ง
หนึ่งนะเฮ้ยกูได้สี่กูได้สี่กูได้สี่
อ๋อนั่นคือบัตรคูณ
ใช่กูได้สี่อัน สามอันอ๋อมันสุ่มด้วยนี่หว่า
2 ถึง 4 ป่ะครับถ้างั้น
อ๋อ
ใช่มันสุ่ม
น่าจะ2 ถึง 4
อ๋อมันเก็บไวขึ้น ถ้าไปงานอื่นก็ต้องอ๋อ
ลุง ลุงเต็มตัวแล้วบอกนะครับเดี๋ยวเราไปงานอื่นต่อเลย
มันจะไอ้นี่ถุงมืออ่ะเอ้ยกูว่ากูเอารถมาด้วยดีกว่าวะ มึงพากูไปเบิกรถมาได้ปะ
เอ๊ะต้องให้ตีพาไปเลยครับ
ในเมื่อเดี๋ยวเอาแบบเต็มคันรถรอบหนึ่งดิกูอยากรู้ว่ามันได้เท่าไหร่ ว่ามันรวยปะกันแล้วก็เดี๋ยวไปเทียบงานกับแท็กซี่ ว่ามันเป็นยังไงให้พากูไปเบิกรถหน่อย
มันต้องเก็บทุกอย่างนะครับลุงถึงจะเอาไปโพลรวมได้ปะ
ไม่ก็จะเอาเก็บทุกอย่างแต่เอาเก็บใส่รถไง
อ๋อโอเค
พาไปเอารถหน่อย แล้วยกเลิกยังไงวะเนี่ยสไลด์เหรอกด
พาลุงไปดิ
X
กด X ลงกด
กด X ป่ะครับ
X
ไปพาไปดิ ไหนขอไปลองดูดิว่ามัน
อันนี้ลงคัน
รวยปะขอลองรอบหนึ่ง แสดงว่า EXP เนี่ยจะสำคัญมากเลยเพราะว่าเราต้องใช้ EXP ในการตีอาวุธแสดงว่าคนที่ฟาร์มก็ต้องเอา EXP มาขาย ถ้าไม่มีคนฟาร์มก็อาวุธก็ขึ้นไม่ได้ งั้น EXP ก็น่าจะแรงมากแรงมากเลย ตำรวจหมอมีคนหมอมี2แล้วตำรวจมี6แล้ว ทำไม่ได้ฟาร์ม กันมันมือเลยต้องดูก่อนว่าเนี่ยฟาร์มโพรวมอย่างเงี้ย ว่ามันจะได้เยอะกว่าการส่งไหมเดี๋ยวทุกคนลองจับเวลานะโอเคป่ะว่าเนี่ยรอบหนึ่งอะกี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมจับเวลาตอนนี้ช่วยกันจับเวลาได้ว่าเนี่ยว่า13ใช่ป่ะผมจะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เริ่มทำตั้งแต่3 ทุ่มไอ้5 ทุ่มแล้วกัน คิดเป็น5 ทุ่มนะ คิดเป็น5 ทุ่มตีเป็น5 ทุ่มเลย5 ทุ่มโอเคเราจะเริ่มแล้วนะตีไป5 ทุ่ม จะได้นับชั่วโมงง่ายๆ กับใช้คูณไปด้วยอันนี้เต็มแล้วแป๊บเดียว เต็มแล้วก็ต้องเก็บปะเก็บ ต้องเก็บปะวะต้องเก็บให้เต็มคันรถหรือว่ายังไงวะผมยังไม่เข้าใจหลักการในการฟาร์มว่ะ แอบงงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นผมเก็บอย่างละชุดถ้าอย่างนั้นมันได้กี่น้ำหนักเท่าไหร่50โอ้โหไอ้เหี้ยงั้นผมก็เก็บกระหล่ำปีอย่างเดียวแล้วกันแล้วก็ เอาอีกชุดหนึ่ง หนึ่งงานในตัวหนึ่งชุดในรถหนึ่งชุดโอเคงั้นในตัวอีกหนึ่งชุด ในตัวอีกหนึ่งชุดนะถ้าอย่างนั้นอะ แล้วจะเปิด economy ยังไงวะมีใครรู้ไหมครับว่าเราจะเช็ค economy ทำยังไงอะ มีใครรู้ไหมครับโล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  น่าจะไม่มีใครรู้แหละไอ้เหี้ยเหมือนกูอะ
กดเท่ากับมั้งครับ
เท่ากับเหรอ
ชอช้างครับชอช้าง
ใช่ใช่ใช่
อืม อ๋อไข่ไก่ เหรอ
เออลุงผมถามคนมาละเขาบอกดูราคาของโดยการกดชอช้างอะครับลุง
อ่า อ่ารู้ละรู้ละรู้ละ
เห็นแล้วลุง
แล้วเราถ้าเราไปขายตอนนี้ก็ไม่คุ้มใช่ป่ะมันหมายถึงถ้าราคามันตกแล้วอะ
ถ้าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นครับแต่ผมไม่รู้เวลาแบบว่ารีราคาตลาดมันตอนกี่โมงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนแห่ขายอันนี้เยอะราคามันก็ต้องลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยบ้านระบบตลาด
อ่า โหไอ้เคียงงั้นก็ไปลองทำอาชีพอื่นอะเด็กอย่างนั้นอะมันมีตกปลาปะมันมีตกปลาปะ
ต้องใช่ต้องทำงานอย่างอื่นอะ เหมือนมีนะครับตกปลาอยู่ตรงตกกุ้งเราผมเห็นโลโก้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามีเบ็ดหรืออะไรซื้อที่ไหนอะไรยังไงเหมือนกันอะ
อ่าแล้วจีอะจีเหล็กอะมีไหม
จีเหล็กเหรอน่าจะมีเหมือนกันมั้งครับเห็นมีโพเหล็กอะแต่ไม่รู้ว่าเหล็กจีที่ไหนเหมือนกันยังไม่ได้ศึกษาเลย
แล้วมันมีงานเกาะด้วยใช่ปะ มึงพยายามศึกษาให้กูแล้วก็มาบอกกูในวันพรุ่งนี้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวดู รามเดี๋ยวพยายามศึกษาให้ครับเดี๋ยวลองตีราคาให้นะครับ
เออ โอเคบอกพวกไอ้เบสอ่ะพวกไอ้เบสมันอยู่ตลอดแล้วไอ้เบสมันอยู่ปะ
ผมบอกไอ้เบส เหมือนอยู่นะครับในทวิตเมื่อกี้
มึงบอกให้มันมาหากูที่กระหล่ำเด้
ครับลุงเดี๋ยวผมหามันให้
ต้องในรถต้อง30เปล่ารถมันเออว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันงงว่ะไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะอู้ ไอ้เวทหน่อยเวทมันน่าจะพักป้าวันเนี้ย ต้องโพลต่อเลยเหรอ อ๋อทำเสร็จก็ต้องโพกระหล่ำ ต้องโพต่อเลยเหรอ โพกระหล่ำ อุ้ยไอ้เหี้ยโพได้เยอะอ๋อเดี๋ยวมันก็จะลดไปอีกทีนึงเว้ย มันได้25ใช่ไหม โอ้ยเหี้ยโพได้แบบเป็น8-4เลยฟาร์มได้เร็วขึ้นเยอะจัด ไอเวทมาแล้วเหรอ โอเค กูก็ไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยเวทมันฟาร์มเหมือนกันนะว่าไอเวทมันจะทำไงวะเนี่ย แก๊งไอเวทแก๊งไอสุพัฒน์เนี่ยไม่เคยเห็นมันฟาร์มเหมือนกันนะ อาหารกันหมดแล้วค่อยนี่แล้วกันไอ้เหี้ยอาหารมันน่าจะแพงจัดๆนะ อยู่ที่โพกระลำ
ฮัลโหลครับลุง
อยู่ที่โพกระลำ
ครับกำลังไปครับกำลัง
เออไอเวทต้องไปต่อยนะไอเหี้ยเออมันไปต่อยใน war zone หาตังค์เดิมพันก็ได้นะไอเวทอะเนาะ แต่เวทมันอยากต่อยอยู่เหรอ สายเดิมพันอยู่แล้วสามสหายไอเหี้ยแฟงไอเหี้ยแฟงกับไอเหี้ยพัดมันต่อยได้เหรอวะ ถ้าสายต่อยมันต้องเป็นไอออนวะไอออน ไอออนกับ ไอออนไอเวท ไอชิโร่วะถ้าต่อยมันต้องเซตนี้เปล่า ถ้าสายต่อยอะ ไอชิโร่มันเคยต่อยมาก่อนปะวะไอเหี้ยชิโร่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยชิโร่อยู่ไหนอะมันอยู่ปะไอชิโร่อะ
ลุง ยังไม่เห็นเลยครับลุง เลยครับว่ามาไหม แน่ใจเหมือนกันครับ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าโมไอเบสไปหาลุงแล้วอ่ะเดี๋ยวมันน่าจะโทรไป
อ่า
โอเคครับ
เฮ้ยมึงพิมพ์ชื่อมึงมาให้กูด้วยเดี๋ย
ได้ครับได้
มีกระหล่ำไม่ถึง8 What the fuck ต้องไปเก็บให้มันครบ8อันเหรอ ไม่ใช่ทำไมของมันมั่วตัวหมดเลยวะเนี่ยมันครบ50แล้วกันเดี๋ยวต้องไปเก็บอีกประมาณสักกี่อันวะแล้วค่อยทิ้ง